Pi Network เตรียมความพร้อมก่อนสมัครตอนที่ สอง เช็คหมายเลขโทรศัพท์ หมายเลขโทรศัพท์จะต้องเป็นเบอร์ที่ลงทะเบียนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนของเราเอง มีวิธีเช็คดังนี้ AIS กดดอกจันหนึ่งหกหนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก ดี แท็ก กดดอกจันหนึ่งศูนย์สองสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก True กดดอกจันเก้าสามสามสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก ตัวอย่างการเช็คหมายเลขโทรศัพท์ของ ดี แท็ก กดดอกจันหนึ่งศูนย์สองสี่เหลี่ยม กดโทรออก แล้วรอสักครู่ จะขึ้นข้อความเป็นหมายเลขโทรศัพท์ที่ลงทะเบียนด้วยบัตรลงท้าย ซึ่งจะเป็นตัวเลขสี่ตัวท้ายบัตรประชาชนของเรานะคะ ก็ให้เพื่อนๆนำบัตรประชาชนมาเช็คค่ะว่าตรงกันไหม จากนั้นกดตกลง เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นตัวอย่างของ AIS ค่ะ หากเพื่อนๆท่านใด เช็คหมายเลขโทรศัพท์แล้ว เลขสี่ตัวท้ายไม่ใช่ของตัวเอง ให้เพื่อนๆนำเอกสารคือสำเนาบัตรประชาชนของตัวเอง และสำเนาบัตรประชาชนของเจ้าของหมายเลขโทรศัพท์นี้ ไปที่ศูนย์เพื่อให้ทางศูนย์เปลี่ยนให้นะคะ หรือหากเพื่อนๆไม่รู้ว่าเจ้าของหมายเลขโทรศัพท์นี้เป็นใคร ไม่สามารถเปลี่ยนได้ ก็แนะนำให้เพื่อนๆซื้อซิมใหม่ไปเลยค่ะ จะลงทะเบียนด้วยตัวเองก็ได้ หรือซื้อซิมที่เซเว่น ทางร้านก็จะจัดการลงทะเบียนให้เรียบร้อยเลยค่ะ มีหลายท่านที่สมัครไปแล้ว และกดเหรียญ Pi ไปหลายรอบ แต่ปรากฏว่าเบอร์ที่สมัครไม่ใช่ของตัวเอง ทำให้ต้องเสียเวลาและเสียเหรียญ Pi ไปอย่างน่าเสียดาย ทำให้ต้องมาสมัครและเริ่มขุดใหม่ ค่ะก็จบวิธีเช็คหมายเลขโทรศัพท์เท่านี้นะคะ คลิปต่อไปจะพาเพื่อนๆมาเช็คอีเมลกันค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ